วันนี้ขอนำเสนอซิ่นเข็นจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ แต่ซิ่นเข็นผืนนี้มีความพิเศษเยอะมาก ความงาม ความละเอียดละออของผ้าเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปทีละส่วนนะคะ ลักษณะของซิ่นเข็นเซตนี้จะเป็นงานคลาสสิกเริ่มต้นจากหัวซิ่นค่ะ เราใช้วิธีการด้นมือนะคะ ลายแบบนี้ที่ท่านเห็นนี่นะคะ เป็นเรียกดุแอลมดแดงนะคะ ก็เหมือนกับลายที่เป็นเอวของมดแดงอะค่ะ เป็นส่วนตัวของมดแดงอย่างเงี้ยค่ะ เวลาใส่นะคะจะเพิ่มความคลาสสิกได้มากขึ้นค่ะ บริเวณตัวซิ่นเข็นนะคะ ซิ่นเข็นคือการนำด้ายสองเส้นมาปั่นซ้ายขวาซ้ายขวา เพื่อให้เกิดลวดลายคล้ายหางกระรอก ลวดลายจะออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้ายที่นำมาใช้ในการทอซิ่นเข็นอันนี้เป็นด้ายหมักโคลนเส้นเล็กค่ะ คุณสมบัติมีความหนาโดยที่ไม่ต้องบุผ้ากาวแล้วเนื้อละเอียด ส่วนเชิงนะคะเป็นการยกแต่ว่ายกโดยการใช้ด้ายสีคลาสสิกหลายๆสี เพราะฉะนั้นจะเหยียบยกย่างยากกว่าค่ะ แล้วก็ใช้เส้นไหมเส้นเล็กค่ะ เพราะฉะนั้นงานจึงดอกเล็กละเอียดสวยงามค่ะ เรียบสุภาพแต่สวยน่ามอง ดูเต็มๆผืนแบบนี้เลยค่ะ ผืนแรกนะคะ ออกสีโทนกากีค่ะ หัวแดงเชิงแดงนะคะ ใช้หัวตามเชิง เป็นงานด้นมือทุกผืนนะคะ งานอันนี้เป็นงานพรีเมียมคัดแล้วไม่ได้บุผ้ากาวแต่อย่างใดนะคะ นุ่งได้หลายแบบ ราคา สามพันแปดร้อย บาทค่ะ เรามาดูเฉดต่อไปค่ะ เป็นเฉดสีเขียวค่ะ เป็นซิ่นเข็นลักษณะเดียวกันเลย เชิงเดียวกันหัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัวซิ่นจะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าทุกสีนะคะ จะเป็นสีที่คลาสสิกไม่ฉูดฉาดค่ะ เขียวก็เขียวสวยค่ะ เขียวก็เขียวกลมกลืนนะคะ หัวตัวเชิงรับประกันว่าเป็นงาน เป็นงานเกรดพรีเมียมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราสลับเฉดให้ดูนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็คืออาอาจจะเป็นเทาฟ้าเป็นเขียวนะคะ เป็นลักษณะสีกากีอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆเฉดให้ได้เลือกกัน แต่ว่าทุกเฉดสวยงามมาก ดูอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้จะออกเป็นเขียวไพลนะคะ สีกากีเมื่อสักครู่ แล้วก็สีเขียวที่ให้ชมเมื่อสักครู่ค่ะ ผืนละ สามพันแปดร้อย บาทค่ะ ยังคงความนิ่มแบบเดิมนะคะ ผ้าเนื้อหนาพอดีค่ะ งานทอยากเชิงไหมค่ะ ย้ำนะคะ ราคา สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยนะคะ โดยกดสามเหลี่ยมทางด้านขวามือค่ะ ครูรินมีหมายเลขโทรศัพท์นะคะ มีคลิกแล้วก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ หรือฝากติดตามผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ สงสัยหรือภาพถ่ายไม่ชัดเจน ต้องการชมผืนไหนเพิ่ม ทักทายเข้ามาได้ค่ะ แม่งะแม่ค้าพูดง่ายใจดีค่ะ รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ผ้าสวยๆค่ะ มีหลายแบบหลายเกรดหลายราคา แต่รับประกันว่าทุกผืนที่คุณลองขายทอมือทั้งหมดค่ะ